สวัสดีครับ พบกับ Jojoe Distortion นะครับผม วันนี้เรามารีวิวนะครับท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ ท้าวเวสสุวรรณโนนะ เป็นหลวงพ่ออิฐนะครับ วัดจุฬามณีนะครับ สร้างให้กับ พระวิหารเทวสถิตจังหวัดนครปฐมนะครับ ปีหกสามนะ เหรียญนี้เป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะครับผม เนื้อเงินลงยาแดงนะครับ ตอนออกมาตอนแรกจองนะครับ ราคาจองอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ โทษทีครับ ราคาจองตอนแรกอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ พระออกมาแล้วนี่ โอ้โห คนหากันให้ฟากเลยครับผม คนหากันให้ฟากเลยนะ เพราะว่าตอนนี้วัดจุฬามณีกำลังดังนะครับผม ครับ เหรียญนี้นี่เลียนแบบจำปีรุ่นแรกนะ เป็นเหรียญเลียนแบบจำปีรุ่นแรกแล้วเหมือนเลยครับผม ดูครับ ใช้แทนจำปีรุ่นแรกได้เลยครับ ดูครับ เดี๋ยวผมจะให้มาดูความงามนะครับ ดูความงาม โอ้โห ดูเนื้อเงิน แหม ไม่เก็บกันหรอครับ ดูครับ ดูยาเนี่ยฉ่ำๆเลย ดูหน้าสิครับ ดูเขี้ยว ดู ดูเขี้ยว เขี้ยวสองข้างนะครับ ดูตา ดูจมูก รายละเอียดดีมากนะครับ ดู ชุดท่าน ดูกระบองครับ ดูครับ โอ้ดูเท้า ดูท้าวเวสสุวรรณโน ลงยาแดงนะครับ เนื้อเงินลงยาแดงนะ ดูครับ เขาเรียกกันว่ารุ่นเทวสถิตนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ เนี่ย หลวงพ่ออิฐ หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับ สร้างมอบให้ พระวิหารเทวสถิต นครปฐมปีหกสาม เลขโค้ดคือหนึ่งสี่เก้าเจ็ดนะ หนึ่งสี่เก้าเจ็ดนะครับ เลขโค้ดนี้ เป็นเนื้อเงินลงยาแดงสวยงามนะครับ ดูครับ เป็นเหรียญจำปี รุ่นนี้ไม่แน่ใจน่าจะยังไม่มีปลอมนะครับผม ผมเอามาให้ดูกันนะ เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้ก็น่าเก็บแนะนำเลย วัดจุฬามณีเนี่ย ที่เขาเล่นๆกันอยู่ก็แพงไปแล้วครับ รุ่นหนึ่งก็น่าจะเป็นแสนแล้วนะ แนะนำว่าให้เก็บรุ่นนี้นะครับผม สวยงาม พุทธคุณดี นะครับผม พิธีสร้างดีเจตนาดี หลวงพ่อไปสร้างให้นะครับ แล้วผมชอบมากเลยดู ผมชอบยาแดงแบบนี้มาก มัน สับผมเขาเรียกว่าฉ่ำๆเลยดู ฉ่ำๆเลย นี่ขนาดเลี่ยมพลาสติกยังสวยขนาดนี้อ่ะ เพื่อนๆดูเนี่ย ผมปล่อยให้ดูเนี่ย ขนาดเลี่ยมพลาสติกยังสวยขนาดเนี้ย แล้วถ้าเพื่อนๆมีสตางค์กันหน่อยครับ โอ้โห เลี่ยมทองนี่ไม่เกิดเลยเหรอ เลี่ยมทองห้อยคอเนี่ย เกิดเลยนะครับเนี่ย เลี่ยมทองห้อยคอนี่เกิดเลย บางคนนะครับผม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 แนะนำนะบางคนอ่ะชอบ ท้าวเวสสุวรรณอ่ะเราก็ไปเอา ตาม Shopee Lazada ที่ไม่ได้ปลุกเสกอ่ะเอามาห้อยเอามาเลี่ยมทองเพราะคิดว่า ใช้ได้เหมือนกันอยู่ที่ศรัทธาอะไรเงี้ย โอเคครับศรัทธามันเป็นสิ่งที่ดีนะเพื่อนๆศรัทธาเป็นสิ่งที่ดีท่านศรัทธาจริง ท่านนับถือท่านจริงแต่ ถามว่าโอเคท่านอาจจะรับรู้ท่านอาจจะช่วยท่านจริงแต่ในมุมมองของผมอ่ะ ท่านเสียเงินแล้วอ่ะท่านทำไมไม่เอาพระแท้ไปเลยอะครับเพิ่มตังค์หน่อยนิดนึงไม่จำเป็นต้องเนื้อเงินไม่จำเป็นต้องเล่นแพงๆเหมือนผมหรือว่าคนอื่นก็ได้ แต่ว่าเงินที่ท่านเสียไปเป็นเงินแท้นะครับท่านควรจะหาพระแท้มาที่มีวิธีปลุกเสกอย่างน้อยท่านมั่นใจนะ ว่าพระเกจิหรือว่าหลวงพ่ออิฐหรือว่าหลวงพ่อวัดต่างๆเนี่ยท่านปลุกเสกนะครับ พอท่านปลุกเสกเนี่ยมีมหาพิธีมงคลเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยท่านรู้เลยว่าท่านห้อยแล้วท่านสบายใจแน่นอนนะครับ ท่านอาจจะมีคาถาร่ำเรียนมาที่จะเชิญอ่าเขาเรียกว่า ภาคบารมีของท้าวเวสสุวรรณโนเนี่ยมาสิงสถิตอยู่ที่เหรียญนะครับ ทำให้ทุกท่านที่ได้บูชาไปเนี่ย ขออะไรก็ได้ทำอะไรก็ดีบางคนไปเช่ามาสามร้อยห้าร้อยปลอมเนี่ยครับ ขออะไรก็ไม่ได้เช่าอะไรก็ไม่ได้แล้วก็จะมาบอกว่าโอ้โหไม่ดีเลยท้าวเวสสุวรรณโน ลองแล้วทำแล้วไม่เห็นดีเลย ดูครับ มัน นานาจิตตังนะครับบางคนบอกก็ผมไม่มีเงินก็หนูไม่มีเงินก็ไม่เห็นเป็นไรเลยครับ รุ่นอื่นวัดอื่นสองสามร้อยสามร้อยสี่ร้อยมีให้เช่าครับราคาไม่ต่างกับของปลอมเลยครับ ของปลอมนี่ ห้อยไปเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรจะช่วยได้นะครับท้าวเวสสุวรรณโนเนี่ยเรารู้อยู่กันอยู่แล้วว่า เนี่ยท่านเป็นเหมือนคนที่คุม เป็นหัวหน้าคุมประตูนะครับคุมโลกวิญญาณหรือว่านรกนะครับ ท่านห้อยเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ท่านจะได้ชัวร์เลยเนี่ยเวลาท่านนึกถึง ท้าวเวสเนี่ย ท่านจะไม่มีทางที่จะโดนผีหลอกเลย ผีองค์ผีอำเนี่ยผมแนะนำเลย ท่านห้อยไปเนี่ยจบเรื่องเงียบนอนหลับสบายไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรื่องปราบผีเนี่ยที่หนึ่งเลย ดูครับ บางคนอาจจะรู้แล้วหรือบางคนอาจจะไม่รู้ก็คืออย่างที่สองเนี่ยท่านน่ะ เป็นเทพแบบเหมือน เหมือนแบบเรื่องสมบัติอะ เรื่องโชคลาภสมบัติเนี่ย บางคนบอกน่ากลัวครับแต่จริงๆแล้วเรื่องเทพเรื่องสมบัติเนี่ย ขอได้นะลองขอดูนะการงานค้าขายนะครับผมโชคลาภเนี่ยคุณบูชาดีๆคุณลองขอดูครับได้กันมาหลายคนแล้วนะครับผม เรื่องโชคลาภเนี่ยเงินทองเนี่ยค้าขายเนี่ยได้กันมาหลายคนแล้วลองดูนะ ถ้าคุณไม่เชื่อนะคุณลองไปดูบ้านคุณแล้วถ้าคุณเจอท้าวเวสสุวรรณโนไม่ว่าหลวงพ่อองค์ไหนก็แล้วแต่ให้คุณลองไหว้ดูนะครับแล้วลองขอดู อ่าคุณอาจจะได้ในตามสิ่งที่คุณต้องการนะครับผม ขอเลยนะผมแนะนำว่าขอนะอย่าบนนะขอเลย ลองขอท่านเลยนะครับผม ไม่แนะนำการพนันนะบางคนขอไปการพนันไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนช่วยนะครับผมการพนันนะ ส่วนหวยหรืออะไรเนี่ยลอตเตอรี่เนี่ยแล้วแต่ดวงของแต่ละคนเลยนะครับว่าคุณจะมีดวงที่ทำมาหรืออะไรก็แล้วแต่มันอาจจะทำให้คุณถูกลอตเตอรี่ถูกหวยนะ บางคนเอาไปแทงบอล ไม่ถูกแล้วก็มาโทษพระอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับผมมันอยู่ที่ตัวคุณเองนะ ดูครับแนะนำรุ่นนี้ เก็บไปเถอะครับตอนนี้ราคาขยับแล้วเป็น สามพัน กว่าแล้ว ตอนที่ผมเช็คล่าสุดตอนนู้น สามพัน กว่าแล้วตอนนี้ผมไม่รู้ว่าราคาขยับไปเท่าไหร่แล้วนะ ดูครับท้าวเวสสุวรรณโนนะเนื้อเงินลงยา รุ่นเทวสถิตนะครับผม ห้อยองค์เดียวจบ บางคนห้อยองค์เดียวจบแม่ค้าแม่ขายนี่นับถือกันมากนะครับผม ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวต้องลาไปก่อนรบกวนนะครับข้อมูลอะไรผิดพลาดประการใดก็ขอกราบขออภัยไว้ด้วยนะที่นี้นะครับอันไหนที่ผิดพลาดหรือว่า พูดผิดไปหรือว่าทุกท่านมีข้อมูลที่จะให้มาเพิ่มเติมเนี่ยแนะนำบอกมาได้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ผมไม่ใช่คนเก่งนะผมไม่ใช่คนรู้มากแต่ว่าผมเป็นคนที่ชอบเรียนรู้นะอืมมีคนมาสอนมีคนมาตำหนิเนี่ยผมชอบนะเราติเพื่อสร้างอะครับใครก็อยากฟังนะ ฝากด้วยนะครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะถ้าเพื่อนๆฝากติดตามเนี่ยเพื่อนๆกดติดตามให้ผมผมก็มีกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไปนะครับผมเอามาให้เพื่อนๆดู ว่าพระหลายๆองค์ที่เพื่อนๆมีอยู่อาจจะตรงกับผมเนี่ยผมจะมาบอกราคาให้นะครับผม คนไหนสนใจที่จะให้พระผมดูอยากจะปล่อยก็ส่งมาให้ผมดูก่อนได้นะผมสนใจผมติดต่อกลับไปเลยนะครับ หรือว่าผู้ใดที่อยากได้พระมาบูชาหลวงพ่อองค์ไหนหรือยังไงอะไรรุ่นอะไรติดต่อมาได้นะครับผมจัดหาให้ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม